กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เห็นตัวดีแบบนี้ก็ไม่แปลกใจวันนี้ขอไปเกิน ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไป เข้าคลิปกันเลย กราบสวัสดีก็จะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนี่อยู่ทีมทีดับเบิลยูเหมือนเดิมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Stick War Legacy Legacy หรือเปล่าไม่รู้บอกเสียงหน่อย โอเคแต่กูเล่นกันเลยเมื่อไม่เกินเสียเวลาเออ อืม มากด ผมจะเล่นให้ถึงจบเกมแล้วกันนะครับไม่ต้องสงสัยเออฝัก โอเคคุณคนน่าจะไม่เห็นเพชรเยอะๆตรงนู้นนะครับมันคือมันเป็นโปรนะครับอยากเล่นโปรอะ แต่ผมไม่ได้มาแจกใครอยากให้ใครอยากให้ผมแจก บอกผมได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ทิ้ง หรือเปล่า อยากอยากค้นหาก็เขียนตามผมสิ เออ ไปเข้ากันเลย ผมผมจะเล่นด่านบอสโดยการใช้ บูโปนะครับ เออตอนนี้ด่านบอสผมไม่รู้ผ่านหรือผ่านหรือยังน่าจะผ่านไม่แต่ก็ไม่ผ่าน ยัง อืมโอเคเอาคนคนแรกมาสามคนแล้วจะเอามาทำไม อ่าไปตัวหนึ่งก่อน เอาอีกตัวหนึ่งไว้กันแล้วกันอ่ะ กิฟฟินไปสองตัว รู้ชื่อหมดแหละไม่รู้ตัวอะไรตัวลงตัวอะไรไม่รู้ ใครเลยไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ไข่ไรเนอร์ไอ้นี่ไม่รู้อะไรตัวอะไรใส่หมวกเนี่ย หน้าตาเหมือนกิฟฟินมากเดี๋ยวมาใส่ไอ้หัวตรง หัวมันนะ มูลเลยไม่รู้โอเค มันน่าจะทำอะไรนั่นไงว่าแล้วยิงตอนนี้ ผมต้องเปิดเสียงนิดนึงเพราะว่าฝนมันตกแต่ผมก็ต้องเปิดเสียงดังๆอยู่นิดนึงแหละฝนมันตกกูเกลียดฝนตก อืมทุบ ทุบ มายิงไปทุบโหดาวไปตั้งสองร้อยแอสู้นี่ไม่ได้อยู่ดีอะไรวะเกาะทองเออสเปทันทองสเปยตันโตทองอ่ะสเปยตันสีทองแต่สู้ผมไม่ได้ damage ตั้งพันสองนู่น พันสองไม่แต่ก็ damage แรงกว่าอีกอ่ะ เจเจเกาะทองแรงกว่าจอมเวทอีกแต่จอมเวทเนี่ยแรงกว่ายักษ์อีกนะยักษ์ยักษ์ใหญ่ของเรา เออทุบมาไม่เจ็บ กลับตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสเราติด <laughs> เดี๋ยวว่าของเราติด แล้วกระทืบมันเออไป ไป เออไปแค่สองตัวนี้ก็ชิวๆแล้วครับท่านผู้ชมคลิปมันจะจบสั้นนิดนึงก็ขออภัยด้วย อืม ถึงยังมาแล้วก็จะไป ต้องให้อีกตัวหนึ่งอ่ะ วิธีง่ายๆเลยถ้าทุกคนจัดการบอสไม่ได้ให้ทุกคนเอาตัวอะไรมาไว้ด้านหลังนี่ก็ปล่อยนี่มันจะสู้กันเองแบบนี้แต่ผมจะเอาไอ้ตัวนี้บังคับนี่ รู้นะทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วนะครับไม่รู้รู้หมดหรือยัง อืม มันทุบโดนสักทีดึงได้ไหมเนี่ยมันก็โดนนะทำไมจะไม่โดนโอ้เราไปทุบอะไรโอ้โหหัวแตกตายมั้ง ทุบไปกลางหัวตุ้มตายแล้ว ทะลุลูกตามันดิ โอ้เรียกกำลังเสริมมา อืมอืมเรียกกอดทอนมาอีกด้วย เอ้ย เดี๋ยวอะไรเยอะแยะเนี่ยรำคาญ แค่สองสามตัวเมื่อกี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่แหละ อืมเดี๋ยวจัดการเร็วไม่จัดการกู ไม่จัดการไล่ออกนะ เหมือนเหมือนไอเหมือนตัวฝั่งเราอะมันทุบไอ้เจ้าสเปยตันอะผมไม่รู้อะทำไมเหมือนมันเหมือนมากอะ ทุบไป สองลุมหนึ่งเอาดิ เอ้ยห้า สามเอาสามสิบสองลุมหนึ่งอะเอาดิเอายี่สิบเอ็ดแล้ว ลดเรื่อยๆเลย แล้วแล้วเงินแล้วทองคงเป็นหกพันห้าแล้วนะหกพันหกแล้วนะ แล้วหกพันแปด อืมจบเกมง่าย Easy Gaming ผมว่าจะเปลี่ยนชื่อว่า Easy Gaming มั้งไม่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 เปลี่ยนดีกว่า แล้วคุณดูจำไม่ได้โอ้แล้วสเปยตันตัวนี้แม่งเลือด เลือดก็น้อยแล้วเนี่ยตัวนี้ <laughs> มันเลือดน้อยจัง อะไรเนี่ยเลือดเลือด นี่ นี่ สามารถเลื่อนได้นะครับนะ เนี่ยกูไม่ ไม่ เออก็ได้ก็ได้โอ้ เพิ่งรู้นะ แต่เพิ่งรู้ตั้งนานแล้ว แค่ว่ามันจบได้แบบเนี้ย โอเคก็ ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย.